82 ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-4 มีนักเรียนจำนวน 40 คน มีครู2คน ครูใหญ่คนแรกคือ นายสมบูรณ์ หัตถิยา และนายสุทิน ริยาพันธ์ เป็นครูผู้สอน ต่อมาพุทธศักราช 2531 วันที่ 21-23 พฤศจิกายน อำเภอพิปูนประสบอุทกภัยอย่างร้ายแรงโรงเรียนได้รับความเสียหายอย่างหนัก พุทธศักราช 2535 ได้รับงบประมาณต่อเติมอาคารเรียนด้านล่างแบบสปช 105/2 พุทธศักราช 2553 ได้รับงบประมาณจำนวน 2,537,600 บาท ก่อสร้างอาคารเรียนแบบสปช 105/29 พุทธศักราช 2557 คุณมาตุบาล ศรีเปาระยะ บริจาคเงินส่วนตัวจำนวน 1,500,000 บาท เพื่อสร้างอาคารอเนกประสงค์และได้ตั้งชื่ออาคารว่า อาคารครูนิโรธ ศรีเปาระยะ ผ่านการประสานงานของครูรัตนา พิทักษ์ คุณครูโรงเรียนวัดโบราณารามในขณะนั้น ซึ่งตลอดระยะเวลา 85 ปีที่ผ่านมาโรงเรียนวัดโบราณารามมีผู้อำนวยการทั้งสิ้น 13 ท่านดังนี้ 1 นายสมบูรณ์ หัตถิยา ตำแหน่งครูใหญ่ ปีพุทธศักราช 2482 ถึง 2496 2 นายสมนึกสุทิน ตำแหน่งครูใหญ่ ปีพุทธศักราช 2496 ถึง 2498 3 นายสมพร จงจิต ตำแหน่งครูใหญ่ ปีพุทธศักราช 2509 ถึง 2519 4 นายอุรินทร์ ถวาย ตำแหน่งครูใหญ่ ปีพุทธศักราช 2519 ถึง 2526 5 นายเสาวพงษ์ วิเชียร ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ปีพุทธศักราช 2527 ถึง 2528 6 นายฤกษ์ พิรม ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ปีพุทธศักราช 2529 ถึง 2531 7 นายปัญโย ประสงค์ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ปีพุทธศักราช 2531 ถึง 2539 8 นายสมศักดิ์ เพชรเจริญ ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ปีพุทธศักราช 2539 9 นายสุนทร บุญล้อม ตำแหน่งอาจารย์ใหญ่ ปีพุทธศักราช 2540 10 นายกิติวัฒน์ ยังศรัทธา ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีพุทธศักราช 2540 ถึง 2556 11 นายเสรี ริยาพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีพุทธศักราช 2556 ถึง 2563 12 นางรัชยา สุโภ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีพุทธศักราช 2563 ถึง 2566 13 นางทิพวรรณ เพชรแก ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ปีพุทธศักราช 2566 ถึงปัจจุบัน ปัจจุบันโรงเรียนวัดโบราณาราม ภายใต้การบริหารงานของ นางทิพวรรณ เพชรสแก ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบราณาราม มีครูผู้สอนจำนวน 9 คน นักการ 1 คน ธุรการ 1 คน นักเรียนจำนวน 158 คน ครูผู้สอนมีรายนามดังต่อไปนี้ 1 นางนิชาพร ประนครเขต ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการพิเศษ 2 นางสาวรัชดาพร จินาราช ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ 3 นายวัชรินทร์ แก้วเกิด ตำแหน่งครู 4 นางสาวรจนาสุขศรี ตำแหน่งครู 5 นางอัสดาวรรณ ระยะ ตำแหน่งครู 6 นางสาวจันทิมา อมรวัฒน์ ตำแหน่งครู 7 นางสาวอภิญญา แก้วสำโรง ตำแหน่งครูผู้ช่วย 8 นางสาวยานิสา ดำสนิท ตำแหน่งครูผู้ช่วย 9 นางสาวอมรรัตน์ ละไม้ ตำแหน่งครูอัตราจ้าง 10 นางสาวปนัดดาวงศ์พิพันธ์ ตำแหน่งธุรการ 11 นายดริน จิตพิสาร ตำแหน่งนักการ คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนวัดโบราณาราม คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาร่วมกับท้องที่และท้องถิ่นได้จัดงานคืนสู่เหย้าชาวโบรา ครบรอบ 85 ปี ในวันที่ 23-24 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เพื่อต่อเติมกำแพงโรงเรียนและทาสีอาคารเรียน ทางโรงเรียนขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่ร่วมสนับสนุนงานในครั้งนี้จนสำเร็จบรรลุตามวัตถุประสงค์และขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ ขอบคุณค่ะ
ครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับวีทีทัศน์โรงเรียนวัดโบราณารามนะครับ